สวัสดีครับชื่อหวายนะครับ ก็อยู่อาคาร A นะครับอ่าห้อง ห้าศูนย์หก ครับ ลองหาคอนโดดีไหม เพราะว่าเราก็ยังไม่มีคอนโด ไม่มี asset เป็นของตัวเองที่อยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ ก็เลยมองหาตามโครงการต่างๆ เอ๊ะ โครงการที่เขาเสร็จแล้ว อย่างเช่นอุ้ยล้านแปดสองล้านกว่า อย่างเงี้ยครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยราคามันแรงไปไหมเนาะสำหรับเราที่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะแรงไป เราก็เลยแบบหาไปเรื่อยๆนะครับ หาแถวแถวอ่าไม่ว่าจะเป็นโครงการนู่นนี่นั่นแถวละแวกเนี้ยครับ เยอะมากเลย แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ พอมาเจอไฮ ตอนนั้นรู้สึกว่า ไม่ต้องตัดสินใจมากนะครับ เพราะว่าจริงๆก็มีพี่อยู่ท่านหนึ่งนะครับ ที่รู้จักกันแล้วก็รักกันนะครับ เขาก็แนะนำแล้วก็มีการ survey กันแบบค่อนข้างหนักเลยทีเดียวครับ ว่าแบบอุ้ยมันใช่ต้องที่นี่ แล้วก็เริ่มจองที่นี่ได้เลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงเปิดโครงการตั้งแต่แรกเลย ก็จองไว้เป็นห้องมุมใช่ไหมครับ เราก็เลยรู้สึกว่า อุ้ยเนี่ยเราได้ privilege มากเลยที่ที่เราสามารถได้แบบมาช่วงแรกๆใช่ไหมครับ ได้ห้องมุมด้วย พื้นที่ต้องได้เยอะแน่เลยอ่ะอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยรู้สึกประทับใจ และคราวนี้ครับก็พอช่วงเวลามันมีช่วงโควิด สิบเก้า เข้ามา ซึ่งเราก็เข้าใจเนาะแต่ว่าด้วยตัวราคาที่มันเปลี่ยนไป เราก็เลยยิ่งรู้สึกว่า มันใช่มากๆเลยทีเดียว ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยเนี่ยจากที่เราเคยจ่ายวันล้านห้าล้านหกนะครับประมาณนี้มันลงมาเหลือล้านสองเลย เราก็เลยรู้สึกว่า อันนี้แหละคือใช่ แล้วพอได้ดูคอนโดตัวจริงนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะในตัววัสดุตัวอะไรต่างๆที่ใช้ พอไปตรวจห้องครั้งแรกก็รู้สึกตกใจนะครับ ทาง ทีมตรวจก็บอกว่าเฮ้ยเขาใช้วัสดุดีมากเลย แล้วก็ห้องไม่ค่อยมีปัญหาเลย ไม่มีเลยอย่างเงี้ยครับ ถ้าเลือกดูคอนโดนะครับ เราดูที่ความคุ้มค่าดีกว่า แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางนะครับ อย่างที่บอกไปว่าทำงานอยู่แถวนี้ ก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยคือใช่ แต่จริงๆต่อให้ไม่ได้ทำงานแถวนี้ครับ ถ้าเห็นราคาลักษณะประมาณนี้มันคือคุ้มค่าจริงๆ ก็ต้องซื้อแล้วครับ ใช่ ในเรื่องของการการการลงทุนที่มี asset เป็นของตัวเองในลักษณะราคาเท่านี้ครับ asset แบบเนี้ยมันควรค่าที่จะต้องได้ ใช่ คือต้องเราต้องวางแผนให้ดีดีกว่า จริงๆ คือถ้าสมมติในกรณีที่เฮ้ย you ไม่มีเงินก้อนมา you สามารถผ่อนได้ เราสามารถผ่อนได้แล้วก็มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการที่เราเช่าหอหรือเช่าคอนโดอื่น อย่างเงี้ยครับ ซึ่งถ้าเรามามองแล้วเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าก็รีบตัดสินใจเลย ก็ต้องบอกว่าส่วนตัวก็เป็นคนเรื่องมากเล็กๆนะครับ ก็ อาจะบอกว่าไงดีอะไฮแจ้งวัฒนะรู้สึกว่าโคตรคุ้มนะครับ ต้องรีบมาด้วยราคาแค่นี้แล้วสิ่งที่มันได้มันได้เยอะมากกว่าราคานี้ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อหรือเปล่า แต่ว่าก็ไปดูมาหลายคอนโดแล้วนะครับว่า Facility แบบนี้ในเรื่องของ environment แบบนี้ ลักษณะตัวสิ่งปลูกสร้างต่างๆนานา มันค่อนข้างเขาเรียกว่ามันประทับใจมากๆ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ มาลองดูดีกว่าราคาสบายๆนะครับ ผ่อนแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับทำงานไปไม่กี่ปีเดี๋ยวก็หมดนะครับกำลังย้ายจากคอนโดเก่านะครับ ก็กำลังจะเข้ามาภายในสิ้นเดือนนี้นะครับก็ตอนนี้ก็แต่งเรียบร้อยทุกอย่างทำเรียบร้อยแล้วครับ รอ move อยาก move เต็มที่แล้วนะครับ ฟิตเนสก็ดีมากเลย แล้วก็ co-working space ก็คือจากที่ดูก็คือสวยมากนะครับ ใช่มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรอะไรที่เป็นชีวิตดีๆที่ลงตัวแถวแจ้งวัฒนะนะครับ